สวัสดีค่ะ ตอนนี้รัศมีมา ทานข้าวที่ตลาดบางขุนศรีนะคะ เนี่ย มากิน ราดหน้าปลาหมึกนะคะ อร่อยมากค่ะ ชามนี้55 บาทค่ะ เนี่ยรัศมีซื้อร้านข้างในนี่นะคะ ตลาดบางขุนศรีนะคะ เนี่ยมีทั้ง ผัก มีทั้งผลไม้ ผลไม้อยู่ข้างนอกนะคะ ตลาดบางขุนศรีใหญ่มากเลย ผู้คนก็ ส่วนมากจะซื้อกลับบ้านนะคะ ไม่ได้นั่งทาน ส่วนโต๊ะเนี่ยที่รัศมีนั่งได้คนเดียวนะคะ ราดหน้าอร่อยมากค่ะเนี่ยปลาหมึก มา ราดหน้าหมี่กรอบนะคะ มาทานได้นะคะ ตลาดบางขุนศรี มีอาหารมากมายค่ะ มีทีวีให้ดูด้วยนะคะ ที่นี่สะอาดนะคะ ตลาดบางขุนศรี สะอาด ปลอดภัยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวรัศมีทาน ราดหน้า หมี่กรอบปลาหมึก <laughs> หมี่กรอบปลาหมึกราดหน้า <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ